ลูเมีย รักต้องห้าม ของเทพีลูเมียกับอัศวินสุริยะ
นานมาแล้วณดินแดนหิมะทิเบตอันลี้ลับ สุดขอบแดนสุริยคราม มีเทพีรูปงามผู้หนึ่ง ถือกำเนิดขึ้นจากหยาดน้ำค้างบนปีกกระเรียนขาว นามของนางคือลูเมีย เทพีกระเรียนหิมะ ผู้มีดวงตาสีเทาอมฟ้า และผิวขาวราวแสงจันทร์เหนือผืนหิมะ ลูเมียเติบโตภายใต้การดูแลของเอลเดอร์ดรอนคา จอมเวทกระเรียนขาวผู้ชรา ผู้พร่ำสอนวิถีแห่งเวทหิมะ และความสมดุลระหว่างธรรมชาติและวิญญาณ เอลเดอร์รักและห่วงนางยิ่งนัก เหมือนดวงตาของสวรรค์ที่เขาไม่อยากให้ใครมองเห็น เทวีลูเมียมีหน้าที่เฝ้าดูแลเหล่าสัตว์วิญญาณบนขุนเขา เธอร่ายมนต์ให้พายุสงบเมื่อหมาป่าหลงทาง และทำให้ดอกไม้แห่งหิมะผลิบานในยามที่โลกสิ้นแสง จนวันหนึ่ง ลมสงครามจากทิศเหนือได้พัดมาถึง กองทัพมองโกผู้หื่นกระหายเลือด เหล่ามนุษย์โลภบุกล้ำแดนศักดิ์สิทธิ์ และในหิมะที่ย้อมด้วยเพลงแห่งการสังหาร นั้นเธอได้พบชายผู้หนึ่งที่ยังไม่ตาย ชายหนุ่มคนนั้นคือนักรบสุริยะที่ต้องคำสาป ร่างชดใช้กรรมก่อนจะได้กลับสู่ความเป็นเทพ เขาบาดเจ็บสาหัส ถูกหิมะกลืนร่างไว้กลางพายุ ลูเมียใช้เวทแห่งหิมะเยียวยาแผลของเขา และในรอยสัมผัสนั้น ไฟจากสุริยะก็อบอุ่นหัวใจของเธอเป็นครั้งแรก
พ่อหนุ่มคนนี้ช่างหล่อเหลือเกิน เจ้าต้องไม่ตาย ข้าจะทำทุกอย่าง แม้จะต้องนานเท่าใด
เติมพลังวันที่สี่
พลังแห่งความหนาวและความร้อนปะทะกัน หิมะละลายกลายเป็นหมอกทองที่ห่อหุ้มร่างทั้งสอง ความรักแรกพบจึงเกิดขึ้นกลางพายุ ร้อนแรงแต่บริสุทธิ์ ราวอัญมณีที่ต้องห้าม ทว่า เอลเดอร์ดอนคา ผู้สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในพลังของลูเมีย กลับถูกความอิจฉาและราคะที่ซ่อนเร้น กลืนกิน เขาเคยรักลูเมียในฐานะบุตรี แต่ในเงามืดของใจกลายเป็นความหลงใหล และเมื่อเธอเลือกนักรบมนุษย์เหนือผู้เป็นอาจารย์ เอลเดอร์จึงปล่อยให้พลังเวทด้านมืดครอบงำตนเอง
ลาก่อนยอดรัก แต่ข้าจะกลับมา อาจารย์ ปล่อยข้าไปเถอะ
ข้าเลี้ยงเจ้ามาแต่เจ้ากลับเห็นหนุ่มๆดีกว่าเจ้าจะถูกจองจำไปชั่วกาล
เขาจับลูเมียมากักขังในหอคอยน้ำแข็ง ทรมานเธอด้วยเวทมนต์แห่งความทรมานอันเย็นเยียบ
อ่ะ
เสียงร้องของเธอกลายเป็นเสียงลมที่พัดผ่านขุนเขา และทุกหยาดน้ำตาของเธอกลายเป็นเกล็ดหิมะนิรันดร์ที่โปรยอยู่บนยอดหิมาลัยมาจนถึงทุกวันนี้
อ่ะเนื้อปล่อยฉันนะ อีกคือ